สวัสดีค่ะป้าลุงสิลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าลุงกินข้าวกับน้องมีน้องมายนะคะน้องมายไปแค่มีขยับไปตรงนู้นลูก โอ้โห เอามาเลยเหรออ่ะขยับไปเร็ว ขยับไป
หนูมองไม่เห็น
เห็นไงเนี่ยอ่ะขยับไปอีกน้องมาย อ่ะน้องมายมาเข้าตรงนี้น้องมีมาตรงนี้ ไอ้น้องมายน้องมายขยับมาลูก นี่น้องมายขยับมาตรงนี้ลูกน้องมายนั่งใกล้ๆโอเค
ขอกินไข่ กับผัก
ค่ะ วันนี้ได้น้ำพริกด้วยจ้า นี่เลยปลาร้าสับแม่อยู่ไหนฮะ ปลาร้าสับแม่ ได้ปนปลาทูวันนี้ได้ปนปลาทูด้วยจ้าป้าลุง
แม่กินได้ไหมนี่
ได้
ขอกินมีก้างไหม
ไม่มีแล้วลูกปนแล้วปนอย่างดี วันนี้ได้
แม่อยากกินอ่ะ
เราก็ได้พัดพักไอ้คั่วไข่ใส่ผักให้น้องไม้เดี๋ยวคุณแม่เอาให้
อยากกิน ครับจานใหญ่ๆเลย
แล้วก็น้ำพริกปลาผงแล้วก็ไข่ต้มกับมะเขือสดจ้า
ได้จากมาโคราช
โอ้ยเอามือจับไม่ได้
อยากกิน
ทำไมแม่ตักให้มาหรอมาจะได้ไม่ต้องจับหลาย วันนี้น้องมายหยุดโรงเรียนไม่สบายจ้า ตัวร้อนมดขึ้นเลย เดี๋ยวแม่ต้มข้าวต้มให้ตอนเที่ยง
หนูนอนไม่หลับเลย
น้องมีนอนไหนลูกเอาโต๊ะเอาไข่ต้มไหมแม่ปอกให้ เอาไหน เอาคว้าไข่ใช่ไหมกับผักใช่ไหมลูก
แม่ลืมดูนี่หนูมีน้ำพริกน่ารักน่ารักด้วย
มากินข้าวดีๆน้องมาอย่าเอาไปใส่หน้ากล้องกินข้าวลูกมากิน
ปลาร้าสับอยู่ตรงหลังแม่
แม่รู้แล้วน้องมามากินข้าวค่ะ มาลูกมานั่งดีๆลูกมา
หยุดจุดน้องกินไม่ได้เลยแม่
กินข้าวค่ะ
มันน่ารักมาก แม่ไม่เคยป้อนผักลวกหนูเลยเนาะ
เอาไหมเอาไหมตักผักลวกให้หนูจะเอาไหมแม่เห็นมัวแต่ไข่
ป้อนให้หน่อย
น้องไม้ต้องตักกินเองก่อนไม่สบายลูกแม่ไม่ได้ไว้นี่เดี๋ยวติดไข้กันเดี๋ยวแม่เอาผักให้ เอาชิ้นเล็กๆให้
แป๊บหนูหิวน้ำแต่น้ำ
น้ำน้องไม้อยู่ไหนฮึ
โอ้
น้องไม้ไปยกขวดตรงนั้นมาเดินอ้อมหลังแม่ลูกไปยกขวดตรงตู้มาเดี๋ยวแม่เติมให้ตู้ที่แม่เอาผสมยาข้างหลังเดินข้างหลังแม่เดินข้างหลังแม่ลูก เดี๋ยวแม่เอาผักให้ ตัวร้อนไม่ได้ไปโรงเรียนวันนี้ น้ำมีตักกินลูก
ไม่เหรอ
ค่ะนั่นแหละลูกเอามา
อันที่ผสมยาใช่ไหม
ใช่แม่ผสมยาให้เมื่อเช้า
เจ๊ปากก็ไม่ได้
หันกล่องมาทางนี้ จะได้กิน
นี่นะพอดีใจเลย
ยา จะได้กินยาหรอก มาให้แม่เติมให้ลูก
นะเหรอ
น้ำหนูอยู่นี่แหละเดี๋ยวแม่เติมให้
อันหลังน้องของน้องยังไม่หมดเลย ไม่ใช่
อันไหนอันไหน
นี่
เอ
ของน้อง
อมานั่งนี่มานั่งนี่เร็วป้าลุงจะได้เห็นกินข้าวมา
แม่หนู
มา แม่จะกินข้าวแล้วนะทีนี้
แล้ว
น้องไม้มานั่งเข้ากล้องลูก
อยากกินพริกปลาทู
เผ็ดนะลูกกินได้จะเผ็ดหน่อยนึง ไหนแม่ดูมะเขือที่อ่อนไหม เหมือนจะแก่ลูกนี้อ่อนอยู่
แม่หล่อไหมพริกปลาทู
เผ็ดหน่อยนึง พริกไม่เยอะ
หนูไม่เอาผักแข็งหนูเอาแต่ผักลวก
เอาไปข้างๆหนูเอาข้างๆกินเลยลูก
หนูไม่อยากกินอยู่
แม่ปอกไข่
หนูไม่ตักไม่ได้วะ
มีใครเอาไข่ต้มกับแม่ไหม
เอาไหมอ่ะเอา
ทำไมอย่าเพิ่งกินก็ได้มันจะไอหรอกเป็นไข้เดี๋ยวแม่ต้มข้าวต้มใส่หมูให้ตอนเที่ยง
น่าจะไม่น่าเสียหนูอยากกินอ่ะ
เอาไข่ขาวได้อยู่แต่ไข่แดงมันจะไอ
อยากกินไข่แดง
เอาไข่ขาวเนาะ
อยากเอาไข่แดงชอบกินไข่แดง
เอาน้องมีนกินกับแม่ไข่แดง โอ้ยของน้องมีน
ไข่แดงหนูชอบอะไร แม่ ไข่ขาวอร่อยอ่ะ
กินข้าวด้วยลูกกินข้าวด้วย อย่าใช้มือจับกิน
นี่ไข่ขาวค่ะ
มาแล้วมากินดีๆลูก มานั่งดูดีๆน้องไม้ นั่งดูดีๆลูก
โอ้ยมนิ่มจัง
มาขยับตรงนี้ลูก คั่วไข่ใส่ผัก
อ้าว เจอแม่เดี๋ยวทำได้
กินเยอะๆ ทำเยอะเสียงดังค่ะ เขาไม่ทำแบบนั้นไม่ได้กินข้าวหรอก เดี๋ยวคุณครูเห็นแล้วครูดูแล้วลูก ไปน้อยๆทำน้อยๆติดคอ อ้ำ
อ๋อ
พี่แม่เอาข้าวอีกไหมลูก เอาข้าวอีกบอกแม่นะ
ก็
น้องมีนทิชชู่ให้แม่แผ่นหนึ่งดิลูก
น้องจะปักโบเหรอ
เราค่อยมัดสิกินข้าวก่อน
หนูอยากปักแล้วของหนูหลุดแล้ว
นอนมานี้เป็นไข้ไม่สบายไม่ต้องปักลูกน้องมีนไม่เอาเยอะเอาแผ่นเดียว ไม่ต้องเอามาเยอะทิชชู่เอาแผ่นเดียวค่ะวางไว้ ให้แม่ใช้มือแผ่นเดียวแม่จับผักโอเค
มันเจ็บมันจุกโอเคโอเคเดี๋ยวข้าวแล้ว
นั่งลงนั่งลง
เยี่ยม นะ
อย่าจับของน้องสิลูก
แต่ห้อยหัวลงมา เราอยู่ข้างฟ้าน้องตุ๊กตุ๊กกา มีกระตุ๊กแก
อืม
พี่กุดล่ะ
เอาไหมเอาผักสีเขียวไหมเอาผักนุ่มไหม
พี่กุดน่ะ
เอาต้มข้าวต้มใส่หมูให้สับหมูใส่ให้
แม่พี่กุด
นั่นเนี่ยพี่กุดน่ะ
หนูอยากใส่ไข่แล้วก็ใส่หมูน่ะ
ข้าวต้มมาเหรอ
อืม
ต้องกินกับไข่ต้มแล้วแม่ใส่หมูให้ หมูจะหมูเป็นชิ้นหรือว่าหมูสับ
หมูสับ
โอเคเดี๋ยวแม่สับให้
ไม่หนูหมูเป็นชิ้น
หมูเป็นชิ้นก็ได้เนาะหั่นเล็กๆๆๆใส่ในข้าวต้มเนาะหั่นฝอยๆเนาะลูก
ไม่ทำสับแล้วก็ชิ้นๆแล้วก็ไข่ต้ม
เออเดี๋ยวแม่ทำให้ ไข่ต้มกินแบบที่แม่ต้มนี่เลยเอากินกับข้าวต้ม
อืมมาเอาตัวอย่างหมูสับกับหมู
อืม
หมูแม่จะให้หนูกินหมูสับและหมูอะไร
หมูสับกับหมูชิ้น
เอาหมูสับกับหมูชิ้น
เออเดี๋ยวแม่ทำให้ตอนเที่ยง
สั่งเลยนะแม่เซฟแม่น้ำ
อืม
แม่ทำไมไม่ทำได้ข้าวมันอ่ะ
ไม่เอาหรอกกินกินหรอก
ไม่ทำได้ไหม
อืม
ทำเป็นเหรอ ใช่ไหม
ไม่เป็นหรอกไม่ทำหรอกมันจะดี
นี่ทำตามเขานี่แค่ ถ้าทำแบบนี้แม่เอายางร้อยแล้วก็ทำและ ดึงใช่ไหมใช้อันยาวๆดึงแล้วมันก็จะได้เปียแบบนี้แม่
แม่ร้อนร้อนด้วยกินได้อืม
แม่ทำให้หนูได้ไหม
มาไม่เล่นหนูกิน
สร้อยข้อมือหนูไปไหน
ข้างบนเพื่อนค่ะ มะเขือถุงละ10 บาท <laughs> มีลูกน้อยๆด้วยดูดิ
อืม
อืมอืมอันนี้ลูกน้อยๆแต่เน่า
เน่าไหม
เน่า กินได้อยู่
หนูไม่อยากกินผักนี่
อืม
ไม่อร่อยวะ
มากับน้องนั่งกินดีไปไหนลูก อิ่มแล้วเหรอ น้องน้องไม้หมดแล้วน้องเมียนขามานั่งตรงนี้ค่ะ ไม่เดินหนูไม่เดิน เวลากินข้าวพี่ไม้อิ่มแล้วนะพี่ไม้ปิดดีๆนะลูก
ไม่อยาก
อืมเราอิ่มแล้วลูก
ไม่อยากไปเล่นหรอ
อืมไม่เป็นไรพี่ไม้จะได้ไปนั่งพักพี่ไม้ไม่สบาย
ไม่สบาย
อืม พี่ไม้ไม่เต้นหรอกไม่สบายไม่เต้นเดี๋ยวจะได้กินยา นั่งวาดรูปนั่งอะไรเล่น
มีน อันไหน จะคะเบบีซีน้องมีน
จับแล้วอย่ายื่นของให้น้องเยอะลูกเป็นไข้อยู่มันติดกัน
นี่ แม่นี่หนูของน้อง
ก็แม่บอกแล้วอย่าหยิบของให้กันเยอะเห็นไหมตอนนั้นน่ะปิดแมสทีนี้ปิดแมสกินน้ำแล้วปิดแมสรอแม่ น้องมีนเดินผ่านกล้องมาลุงทำไมล่ะลูก มาทางนี้แล้ว มาทางนี้มาทางนี้ แม่กินยาก่อน
หนูขอกินไข่ต้มหน่อยสิ
ไม่เอาไม่เอาลูกเดี๋ยวจะอ้วนเดี๋ยวกินยาพอก่อน เดี๋ยวมีขนมปังมีอะไร ไปวาดรูปรอแม่ปิดแมสก่อนค่ะ
หนูอยากจุบเราที่น่ากลัว
วุ่นวายไปหมดเลยบ้านเนี่ย ไปจุ๊บตรงที่นอนลูกมา
แต่ตอดีโตแต่โตแต่ โตโตแต่แต่โตแต่โตโตโต เอฟเจฟเจเอโตโตโต
พี่ไม้ปิดแมสลูก
โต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 
ปิดแมสก่อน
หนูจะจุบมันหนูจุบไม่ได้ สวัสดีฉันจะละแกน
น้องไม้น้องไม้
ขอเอาไข่หน่อย
โอ้ อันนี้ไว้กินตอนเที่ยงนะแม่ไข่นี่ให้ลูก เดี๋ยวไปต้มไปกินตอนเที่ยงก็ได้เดี๋ยวกินไม่หมดปอกแล้วกินไม่หมดอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวแม่ป้อนเนี่ย ไข่อันนี้ก็มีอันนั้นไปกินเที่ยง
หนูงงเรื่องกล้องแม่ไม่สวยอ่ะ
น้องมีมากินข้าวลูก
แม่ไม่ซื้อสีอื่นแม่ซื้อสีขาวล่ะ
ก็มันมีสองสีอะ สีอะไรกับสีอะไรวันนั้นไปสีเขียวกับสีขาวเหรอ
เขียวน้ำเงินขาว แม่ปากเลย สามอัน
มีเขียวกับขาวน้ำเงินไม่มีวันนั้นอ่ะ
ตอนนั้นมี
อะไรลูก
แม่พูดกับใคร พูดกับพี่เนย หนูจะเล่นกับน้องกินโอ๊ะ
น้องมีนเหยียบแตกไหมลูก
ไม่ได้แตก
เอาขึ้นมาน้องมีนน้องมีนน้องมีนไม่ใกล้พี่ไม้พี่ไม้ปิดแมสก่อน
หนูจะเล่นกับน้องกินจุบน้องกิน
เห็นไหมน้องคือตาน้องมีนอยู่กับแม่
นี่
เดี๋ยวเพิ่งใกล้กันหรอก
นี่
แต่แม่ก่อนปีใหม่ติดกันคนยังหายคนยังเป็น
ฉันได้สิ ทำไม ทำไมลูก แล้วต่อ
คั่วไข่อร่อยจ้า อร่อยไหมน้องมีนคั่วไข่อ่ะ
จะถ่ายไม่จำเลย เอ้ย อี แล้ว เฮ้ย ฉันมาดิ นี่แก นี่เกลือ นี่ ตำรวจ ฉันไม่ดู ดูรักตำรวจ วิ่งออกไปจากที่ ได้ วิธีเขาเป็นเพื่อนฉันนี่นายชื่อว่า
ไม่ไปใกล้พี่ลูกไม่ไปใกล้พี่ลูก
วิ่งที่รับเอามา
ไม่ไปใกล้พี่ไม้
บอก
เอามานี่เอามาหาแม่
พี่จับไปแล้ว
นี่น้องมีเราคันนี้ลูกน้องมีเราคันนี้ที่ไม้ไม่จับลูก มาค่ะมาหาแม่รีบมาเลย เดี๋ยวก็ไข้อีกจับของด้วยกัน นั่งลง วุ่นวายได้บ้างเนี่ย
พี่ยืนไม่เดือดเร็ว พี่บอพี่บอ
เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้
เวตรงนี้หนูจะแลกกับพี่ไม้
พี่ไม้ไม่สบาย
หนูไม่ได้แลกกับพี่ไม้หนูแลกกับแม่
เล่นตรงนี้
แม่ไม่พูดแม่พูดไม่เข้าใจ
ไม่ไปไม่ไปนั่งตรงนี้เดินหาพี่ไม้บ่อยแล้ว เห็นไหมตอนนั้นเป็นไข้ไม่ได้ขึ้นไปนอนบนบ้านกับพ่อน่ะเห็นไหม
พี่ไม้กับพ่อเราคนละ
ถ้าใครเป็นไข้นะถ้าแม่บอกไม่ฟังนะ เราเดินผ่านกล้องสิคะ แม่จะให้นอนอยู่กับพี่หมูเด้งข้างล่างให้พี่หมูเด้งเดินเลย ให้พี่หมูเด้งดูแลเลยทีนี้แม่จะไม่ดูแลแล้วนะ ถ้าบอกยาก ไม่ปิดแมสเลยปิดเลยลูกจุ๊บกินผ่านแมสก็ได้น้องมันไปใกล้ เร็วๆคนเก่ง
พัดลมเพิ่งซื้อมาใหม่
ไม่เอาไม่ทำไม่ทำกินแมสลูกมีมากินข้าวคำนึงหรอมั้ยมาเร็ว ไม่ร้องเดี๋ยวป้าลงดูอยู่มาเนี่ยมาเนี่ย
แต่เดินผ่านกล้องนะพี่
อ่ะนั่ง น้องมีปิดแมสน้องไม้ปิดแมสอ่ะ
กินก่อนเลย
ไม่เอาลูกไม่เอาเดี๋ยวอ้วกเห็นไหมกินเยอะอ้วกเมื่อวานนั่งลงนั่งลงกับแม่นั่งลงเล่นกับแม่ตรงนี้อ่ะ
น้ำตาลนะ
นี่ไก่น้อยอยู่นี่กับแม่นั่งลง
ที่
โอ้ยเนาะคนหนึ่งเป็นไข่ อยากไปหาแต่กัน หนูจำได้ไหมตอนนั้นน่ะ ที่หนูเป็นไข้น่ะจำได้ไหมคะ
จำได้
ที่นอนอยู่ข้างล่างกับแม่ อยากขึ้นไปข้างบนหาพี่ไม้กับพ่อ นั่งไงลูก เก่ง
นอนตรงนี้
มาตั้งกล้องให้แม่แล้วลูก เก่ง
ไม่ต้องถือรองเท้าได้แม่ หนูอยากเล่น มันหนูไม่อยาก
ตัวหน่อยอ่อนๆมะเขือ
อยากเล่น อยากเล่น
เราเล่นกับแม่ พี่มายไม่สบาย
ไม่หนูเล่นกับแม่ หนูขอเล่นกับแม่ได้ไหม
ถ้าใครบอกยาก จะให้พี่หมูเด้งจัดการแล้วจะส่งไปโรงเรียนเลย
ไม่ได้หมู
แต่ได้หมุนลูกแต่ได้หมุน น้องมีนจะไปใกล้ผ้าพี่มาสิลูก มาหาแม่ทางนี้ลูกมา มา
แม่ว่าหนูเล่นรถบัส
เลยไม่เอาพี่ไมค์เขาเล่นอะไรก็ไม่แย่งหนูไม่เอา
รถบัส
พี่เขาจับแล้ว ของเล่นเยอะแยะแต่แม่พาเอาแม่พาไปหาสีแดงสีแดง สีแดงอยู่ในครัวแม่พาไปเอาสีแดงในครัว มาทำให้ป้าลุงเห็นอ่ะคุณครูใจก็เห็นนะ มาให้น้องก่อนมาลงมา ไม่ร้อง ไม่ร้องไม่ร้อง สีแดงอยู่ไหนน้องมาเห็นไหม แต่แม่พาไปเอาในครัวสีแดงอยู่ในครัว
ไม่ก็ได้
มันติดมือพี่แล้วพี่ยิ่งเป็นไข้น้องมินนี่ อะไรก็แย่งพี่หมดเลยไม่น่ารักเลยนะ กอดพี่หมูเด้ง
เตาแก๊ส อยากจะ รู้ตัวนะ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า น้ำพริกปลาทูกับมะเขือแซ่บหลายก็ขัวไข่ ใส่ผัก เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะน้องไม้ปิดกล้องให้แม่เลยค่ะสวัสดีจ้า
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ